เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ลุงแซมตลาดแหกวันนี้นะครับ ได้มีโอกาสนะครับ เรามาอยู่ที่นะครับ เซ็นทรัลอุดรธานีครับ พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมห้างเซ็นทรัลอุดรธานีนะครับ และบริเวณที่ลุงแซมอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นบริเวณนะครับโรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลอุดรธานีครับ เซ็นทรัลนะครับก็จะเป็นอีกห้างสรรพสินค้าหนึ่งนะครับ ที่จับจองจังหวัดหัวเมืองใหญ่ๆใหญ่ๆนะครับ ครอบคลุมไปแทบทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ แต่ละที่นะครับ เขาจะมีอัตลักษณ์นะครับเป็นของตัวเองนะครับ แต่ละพื้นถิ่น แต่ละภูมิลำเนานะครับ ก็จะมีอัตลักษณ์เนี่ยนะครับประจำห้างเนี่ยเป็นของตัวเองนะครับ อย่างภาคอีสานใต้ก็จะมีอัตลักษณ์ที่บ่งบอกความเป็นตัวตนนะครับ เรามาเดินในไม่ว่าจะเป็นโรบินสันหรือเซ็นทรัลเราก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีอัตลักษณ์ของเขานะครับ และที่อุดรธานีก็เป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์นะครับ วันนี้ลุงแซมได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ไปชมนะครับบริเวณนะครับเซ็นทรัลอุดรธานีว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มีอะไรน่าสนใจและน่าติดตามนะครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเมเจอร์ก็จะมีนะครับ จะมีภาพยนตร์เนี่ยเข้าหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ก็น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวชั้นล่างจะมีอะไรเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันน่าสนใจและตื่นเต้นขนาดไหนไปชมกันเลยครับ การที่เราต้องรออะไรนานๆนะครับ แล้วก็มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ แอร์เย็นๆ ให้เราเดินชิลๆ แล้วก็ฆ่าเวลาได้ดีนะ ได้ดีเลยนะครับ เพราะถ้าที่ไหนไม่มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ ก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับลำบาก แต่วันนี้เราก็ได้เซ็นทรัลนะครับ มาเป็นเกราะคลายร้อนทำให้เราฆ่าเวลาอยู่ตรงนี้ได้ถึงเย็น ชิลๆสบายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ชั้นนี้เลยนะครับ เยี่ยมชมนะครับ บนชั้นที่ 4นี่ก็จะมี นะครับมีพันไทยมีก็จะมีพวกนี้นะครับเรียงไปหมดเลย นะครับ มีร้านสปอร์ตเวิลด์ นะครับ ต่อครับ เห็นไหมครับเห็นไหม ก็เหมือนห้างทั่วไปนะครับก็จะมีร้านรวง ครบหมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ คน ก็เยอะนะ ก็เยอะนะครับขนาดวันนี้เป็นไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยรับรองได้เลยว่าแน่นเลย คนจะแน่นมากเลยนะครับเพราะว่า ลุงแซมเคยมาเดินเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมาซื้อของ ที่ร้าน Mr. DIY แล้วก็ มาใช้บริการร้านโทรศัพท์ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ แน่นเลยนะครับ ใครเมื่อยอะไรก็ มานอนหยอดตู้ได้นะครับสบายๆเลย นะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็น ร้านขายโซฟา นะครับ เราก็ลองนั่งดู ก็นุ่มดีนะครับ นั่งแล้วไม่อยากจะลุกเลย นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ชั้น2นะครับ ก็จะมี ร้านทอง ฝั่งเซ็นทรัลก็อยู่ด้านนู้นนะครับ ชั้น3นะครับชั้นนี้ชั้น3แล้วเราก็จะลงไป ชั้น2 ตรงนี้ชั้นอะไรล่ะครับ อ๋อแล้วชั้นหนึ่งลงทางไหนครับ อ๋อครับ ขอบใจนะ ชั้นนี้ก็จะเป็น จะมีร้าน คนเยอะนะครับ ไม่เงียบเหงา ถือว่าเป็นห้างที่ ไม่เงียบเหงา นะครับ อันนี้ก็เดินออก ลานจอดรถนะครับ ทางนี้ได้เลย นะครับ
<laughs>
ไหนทำไงนะ
ถ้าเป็นเกมยิงเป้าเราจะมี ให้ค่ะ แล้วก็จะมีรูปที่ ค่ะก็คือใส่ในคืนนี้ แล้วถ้าเกิดลูกค้ายิง สามล้มสามอันห้าลูกลูกค้าจะได้ไปหมุนวงล้อลุ้นรับของรางวัลภายในงาน
หมุนตรงไหน
ด้านหน้า
อ๋อ
ใช่
มา
อันนี้ก็คือใส่ลูกไว้แล้วค่ะ ลูกค้าต้องยืนหลังพรมสีดำค่ะใช่ ใช่
โอ้ตายแล้วเสียดายจัง
ขอบคุณค่ะ
ครับ ฮะ ชั้นล่าง บริเวณชั้นล่างก็จะมี ร้านชาตามือ มีของกินและชาตามือ ตรงนี้ก็จะเป็น ฟู้ดพาร์คนะครับ ก็สามารถที่จะมาเลือกหา ของกินฆ่าเวลาได้ นะครับ หลังจากเดิน เยี่ยมชมห้างสรรพสินค้า ก็ เหนื่อยล้าหาอะไรรับประทานกันครับ ก็ได้ ขนมหวาน นะครับพอจะได้ชุ่มชื่น และมีแรงที่จะเดินต่อไป ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับกับการรับชมคลิปลุงแซมตลาดแหก ขอบคุณครับ นอนเบาะนวด ชิวๆยาวไป รถไฟมาแล้วครับ และเราก็ได้เวลาเดินทางกลับ จากอุดรเข้ากทมกลับบ้านเราครับ ลาก่อนเมืองอุดร ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิป ของลุงแซมตลาดแหก ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็หลับๆตื่นๆแต่ว่าไม่ ก็อย่างว่าแหละพอหลับๆตื่นๆเข้าห้องน้ำสองรอบ ก็นอนสบาย โอเคนะแค่นี้นะแค่นี้นะ